สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นวอลลีกประจำวันที่ ห้า ของเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะ สูตรที่ใช้ก็เป็นซูเปอร์มังกรเหมือนเดิม และนี่จะเป็นอุปกรณ์ผู้กล้าที่ใช้เน้นแค่หอกติดจรวดกับ รองเท้าบูทไฟฟ้าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะ ที่เหลืออยากใส่อะไรก็ตามใจสัตว์เลี้ยงผมจะใส่ให้ผู้กล้าเป็นแบบนี้นะ แต่เราไปดูบ้านของแคนฝั่งตรงข้ามกัน โอเค บ้านลำดับที่ สิบเก้า เป็นบ้านที่ สิบสี่ นะ แต่เป็น สิบสี่ แบบรัดนะ ป้อมไม่ค่อยแข็งดังนั้นผมคิดว่าผมคงไม่จำเป็นที่จะ ต้องบูท ผู้กล้าแล้วก็สัตว์เลี้ยงก่อนตีนะ เหมือนว่าจะไม่มีกระต๊อบช่างก่อสร้างติดอาวุธ เราสามารถลงยาแผ่นดินไหวใส่บ้านไปก่อนได้เลยเพื่อลดเลือด ผมน่าจะเข้าทาง ด้านบนไม่ก็ด้านขวานะ ให้มันเข้าไปพัง พังบ้าน น่าจะเข้าไปถึงอยู่คิดว่านะ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร คงจะได้สัก เสาลาวากับป้อมอินทรีก็คงโอเค เสาลาวาเป็นแบบเส้นเดียวซึ่งอันตรายต่อสูตรมังกรเรามาก แต่ว่า มันก็อยู่ค่อนข้างนอกนะ เราใช้หอกติดจรวด ทำลายได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้า เดี๋ยวลงยาแผ่นดินไหวไปก่อนนะ อ่ะพยายามลงให้โดนหลายๆป้อมนะ เดี๋ยวเข้าทางด้านบนดีกว่า อ่า เราก็ปล่อยมันรับ damage ไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ อย่างบ้านวันนี้ไม่ต้องกลัวอันตรายเหมือนบ้านที่เราตีแบบบ้าน สิบหก สิบเจ็ด นะ เพราะ damage ไม่หนักขนาดนั้น ปล่อยรับ damage ไปสักพักก่อนได้เลย อ่า แล้วเราก็ยงลงยาล่องหนนะ เหมือนจะเดินออกนะ ไม่ได้เข้ามาตรงกลาง damage โดนหนักกว่าที่คิดเหมือนกัน โอเค น่าจะมาด้านข้าง เอ้า ไปกลางต่อเฉย โอเค ได้เสาลาวากับ ป้อมอินทรีโอเคเลยนะ ถือว่า ค่อนข้างคุ้มเลย บ้านอาจจะไม่ทันนะ เพราะว่า เดินออกไปหลายจังหวะเกิน แล้วเราต้องเสียยาล่องหนเพื่อลงต่อนะ ทำให้ ใช้ยาล่องหนไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไร บ้านเขาเป็นบ้านรัดนะ คงจะเก็บสามดาวได้ไม่ยากอยู่แล้ว ปล่อยคิงด้านบน ปล่อยควีนยิงธนูยักษ์ให้โดนป้อมพุสองอัน โอเค สวยงาม ปล่อยซุปเปอร์มังกร เก็บ ด้านข้างนะ แล้วก็เดี๋ยว ปล่อยตัวที่เหลือลงไปเลยด้านล่าง ปล่อยวอร์เดนตามไปแล้วเราจะ ปล่อยบอลลูนไปทำลายเสาลาวาเส้นเดียว อันนี้นะ แล้วก็แช่ไป โอเค เอาผมลืมปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกนะ เดี๋ยวเราปล่อยไปเลยให้มันลงให้ยิงโดนป้อมทางด้านล่าง เหลือเสาลาวาอยู่ต้นเดียวน่าจะใช้หอกติดจรวดทำลายได้ไม่ยากนะ ก็เดี๋ยวเรา อาจจะแช่ไปที่บ้าน เพราะว่า มัน เริ่มตีทหารเราหลายเป้าแล้ว โอเคเราใช้หอกติดจรวดลงไปทางด้านซ้าย แล้วก็แช่ไปที่เสาลาวาเส้นเดียว โอเคเรียบร้อยก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่สำหรับวันนี้เพราะว่าเป็นบ้านรัฐนะก็ถือว่าเป็นวันเบาๆวันหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เจอหนักเหลือเกินนะโอ้โหแต่ละวัน หารีแลกซ์ไปวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ง่ายที่สุดแล้วส่วนวันอื่นก็คืออีกสองวันที่เหลือหกกับเจ็ดบอกเลยว่า น่าจะตึงมือเอาเรื่อง <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย